ครับวันนี้ผมจะทดสอบ เห็นเขาปอก แตงโมใน YouTube
สองร้อยห้าบาท
เราจะลองจัดการดู มีดอาจจะไม่คม ง่ายๆอย่างนี้ครับดูแล้วกันครับไม่มีการบรรยายครับ
แดงมากเลยแตงโม
ตัดหัวตัดท้าย
ครับวันนี้ผมจะทดสอบ เห็นเขาปอก แตงโมใน YouTube
สองร้อยห้าบาท
เราจะลองจัดการดู มีดอาจจะไม่คม ง่ายๆอย่างนี้ครับดูแล้วกันครับไม่มีการบรรยายครับ
แดงมากเลยแตงโม
ตัดหัวตัดท้าย
โอ้โหแดงมาก
สมมติเราแบ่งนะครับ ต้องการให้เห็นภาพชัดๆแบ่งสี่ครับแตงโมลูกหนึ่งแบ่งสี่ นี่เห็นมีดมันยังเล็กไป โอ้โหนี่เปลือกมันหนามาก เปลือกมันหนามาก แล้วก็หั่นอย่างนี้ครับ มีดมันไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตมีดที่คม ยังไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ
กินแบบปกติดีไหม
ตอนนี้สวยกว่า
เหรอ
ถ้ามีดคมมันจะง่าย เปลือกมันแข็งมาก เอาแค่เข้าเปลือกเอาแค่เข้าไปในเปลือก
มีดเราไม่คมเลย
มีดมันขุดยอดแห่งความคม แล้วก็หั่นเปลือกออก
มันไม่ได้คมในฝัก
อ่าแล้วก็หั่นเปลือกนี่ออกครับเนี่ยเปลือกรอบนอกเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เก็บไว้ครับ
ตรงกลางเก็บไว้
ครับแล้วก็แต่งหน่อยสวยๆอันนี้ผมผมเห็นเขามานะอาจจะไม่สวยที่เหมือนที่เขาทำแต่ให้ให้ดูว่าแนวมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ นะครับจริงๆมันต้องสวมถุงมือนะครับตอนนี้เห็นพวกนี้พวกเราเป็นสวาปามกันทั้งหมดเลยไม่ต้องสนใจนะครับ นะ ไม่เน้นความสวยงามละให้ดูแนววิธีการ คนเห็นแล้วก็ต้องไปทำเองได้ละ เห็นไหม เสร็จปุ๊บก็ เห็นมันแตกไปแล้วเห็นไหมจริงๆเขาจะให้จับตรงนี้ว่าหมายว่าจับตรงนี้ มันหลุดไปแล้วเนี่ย มันกรอบไปแล้ว สรุปว่าวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า อันนี้ปอกบางไป
คม
ปอกบางไปหมายว่าจับอย่างนี้กินไง
อ
อืื
ม
ม
เข้ากับตัวนี้ต้องทำให้หนาไว้
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่าง เห็นแล้วมาทำให้ดู
ทำให้มัน
ตัวอย่างที่ไม่ควรลอกเลียน
ให้มันกว้างก่อนนะ
เป็นตัวอ่าเนี่ยเห็นไหมอีกอย่างหนึ่งไอเนี่ยมีด
แบบ
ไม่ได้เรื่อง พอทางนี้บางก็เลยหลุดส้มแตงโมดีมากหนามาก เห็นไหมที่จับอย่างเงี้ย
วาง
ที่จับ ที่จับต้องหนา
ค่ะ ปิดสรุปจบคลิปนี้ค่ะ
จบที่กินนี่เอง
เห็นไหมได้สาระแล้วเนี่ย
ปิดสรุป ปิดสรุปจบ
จบตอนกิน
โอเคครับวิธีการ
งานเขา
หลายท่านเห็นแนวแล้ววิธีการคิดวิธีการเอาไป adapt ไปสร้างสรรค์ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับรูปแบบเป็นอย่างนี้หมายว่าทุกคนเห็นคงคงมีวิธีคิดวิธีทำจบ กินต่อครับ